ก็สวัสดีลูกค้าจาก Royx ทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมารีวิวและก็ ดูวิธีการใช้งาน Script จากทาง Royx นะครับ map อ่า Anime Dimension นะครับผมก็ขั้นแรกเลยก็เหมือนเดิมเลยครับ control ขวาเหมือนเดิมเลยครับ เปิด Script ขึ้นมานะครับผมอ่าก็จะมี main หนึ่ง main สองนะครับผมก็ ไปดูที่ main สองกันก่อนเลยนะครับ main สองก็จะเป็น auto พวก auto sell ต่างๆนะครับ แล้วก็ setting นะครับต่างๆนะครับผม อ่า ก็จะมี setting skill หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ E กับ R นะครับแล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่า แล้วก็จะมี auto sell card นะครับ ก็คือการ์ดไอที่เราได้มาจากการเล่นหนึ่งครั้งนะครับผมก็ จะ ให้จะให้ sell การ์ดระดับไหนบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ห้าม sell การ์ดระดับไหนบ้าง อ่า ignore ก็คือไม่สนใจนะครับ หรือไม่ sell การ์ดระดับ mythic นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ อ่า ถ้าเราเปิด อ่า เนี่ย อย่าง ignore ถ้าอ่านผิดตรงผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม ignore legendary นะครับ ก็คือไม่สนใจหรือไม่ขายการ์ดระดับ legendary นะครับ ก็จะไม่ขายการ์ดที่เราเปิดไว้นะครับผม แล้วก็กด auto sell ได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับผม ส่วน main อันแรกนะครับผมก็จะเป็น auto farm แล้วก็ auto join ห้องปกติเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น auto kill mon นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น in farm นะครับ ก็ normal อะไรอย่างนี้อะไรบาๆก็มาลองดูได้นะครับ อ่า ฟังก์ชันในการฟาร์มหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ delete name ก็คือ name ข้างบนตรงนี้นะครับ ก็จะถูกลบหายไปเลย เห็นไหมข้างบนเมื่อกี้นี้ แบบคนนี้นะครับผม อ่า ส่วนอันนี้ God mode skill don't work อันนี้ถ้าอันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรจริงๆ ก็มาลองใช้กันได้นะครับผม ส่วน auto join ก็จะมี auto join boss rush นะครับผม แล้วก็แล้วก็ auto join แล้วก็ auto create room level นะครับ ก็คือจะสร้างห้องตาม level ของเรานะครับผม auto join create room อ่า auto start ก็คือ auto กดเริ่มเองนั่นเอง อันนี้ก็ จะเป็น select map นะครับผม ก็จะเป็น map นะครับผม อันนี้ก็เป็นโหมด easy hard nightmare infinite นะครับผม แล้วก็มี hardcore มีให้ปรับ hardcore ถ้า hardcore ได้ก็ปรับ hardcore นะครับผม Fenaro นะครับ Fenaro นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ ที่ที่ที่ retry in dungeon เหรอ อ่า stop retry when card max ถ้าอันนี้ผมผิดผมต้องขออภัยจริงเนาะ นี่คือฟังก์ชันก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ auto join นะครับผมก็ อ่าสมมุติเราเวลหนึ่งเนี่ยก็ กดเปิด auto create room ไปนะครับผมแล้วก็ auto create room นะครับ อ่าแบบล็อกเลเวลกับแบบอันนี้นะครับสองอันนะครับ เสร็จแล้วก็กด auto start นะครับ มันก็จะเริ่มใช้ skill เล่นอะไรให้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็เปิด Qmon กับ That's no ซี ดี อันนี้คืออะไร อันนี้ผมไม่รู้จริง อ่านผิดด้วยมั้งเนี่ย ก็ถ้าจะเริ่มปุ๊บก็กดนี้ได้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับฟังก์ชัน Anime Dimension นะครับ ก็จะมี Auto Join Auto Kill Mon Auto Skill บะบะต่างๆ นานา Auto Sell Card อะไรอย่างนี้นะครับ Card Fund เหรออันนี้คืออะไร Auto Upgrade Card ที่เราใช้งานอยู่อ่ะอ่ะก็น่าจะประมาณนั้นแล้วก็อันนี้เหมือนจะ soon เร็วๆนี้ก็คือต้องรออัปเดตนะครับผมก็สคริปต์ก็จะอัปเดตฟังก์ชันมาเรื่อยๆนะครับ สามารถติดตามได้ที่อ่า Royx Discord นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็รวมถึงเว็บในการซื้อด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับการรีวิวก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากลองซื้อไปใช้ก็สามารถซื้อได้ที่ Royx หน้าเว็บ Royx เลยนะครับผมแล้วก็ support มีคน support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่ Discord Server นะครับผมหรือเพจนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะฟาร์มให้ดูนะครับ เป็น map แรกเนาะก็นี่ auto ก็ไปดูกันเลยนะครับ ไปเลย